3 ประเภทอาหารสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมเรื้อรังระยะ 1 ถึงระยะ 3 มีอะไรบ้าง ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะก่อนรับการบำบัดทดแทนไต ควรได้รับพลังงานประมาณ 30-35 กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัวต่อวัน โดยต้องคำนึงปริมาณของสารอาหารบางชนิดมีอะไรบ้าง 1. โปรตีนค่ะ ควรได้รับโปรตีนในปริมาณ 0.5 กรัมต่อกิโลกรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวัน ซึ่งอย่างน้อย50%ของปริมาณโปรตีนคุณภาพสูง หรือเนื้อสัตว์ก็อย่างน้อย 8-10 ช้อนโต๊ะต่อวันนั่นเองค่ะ 2. ไขมัน ควรจำกัดไขมันอิ่มตัวในอาหาร บริโภคไขมันไม่อิ่มตัว แต่ควรอยู่ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ควรที่จะรับประทานมากเกินแม้เป็นไขมันไม่อิ่มตัวที่ไม่เป็นโทษก็ตามนะคะ 3. เกลือแร่ เป็นสารอาหารสำคัญในการปรับสมดุลของร่างกาย 3 แร่ธาตุที่เราต้องควบคุมมีอะไรบ้าง ก็จะประกอบไปด้วยโซเดียมค่ะ บริโภคเกลือให้น้อยลง โดยน้อยกว่า 2 กรัมต่อวัน ไม่ควรทานผลไม้ตากแห้ง หรือของหมักดอง เนื่องจากมีโซเดียมสูงนั่นเองค่ะ และแร่ธาตุตัวที่ 2 ก็คือฟอสฟอรัสค่ะ ควรหลีกเลี่ยงอาหารฟอสฟอรัสสูง เช่น ถั่ว เนื้อสัตว์ ไข่แดง นมสด เต้าหู้ งา เมล็ดพืช และกาแฟค่ะ และธาตุตัวที่ 3 โพแทสเซียม มีมากในผลไม้นะคะ ควรหลีกเลี่ยง และผลไม้ที่มีค่าโพแทสเซียมสูง เช่น ทุเรียน แคนตาลูป มะละกอสุก มะม่วงสุก มะขาม กล้วย มะเฟือง และมะพร้าวนะคะ หลีกเลี่ยงผลไม้เหล่านี้ซะ เพราะโพแทสเซียมสูงมากนะคะ ในผู้ป่วยไตเสื่อมเรื้อรังก่อนระยะสุดท้ายที่ยังปัสสาวะได้ดีอยู่นะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องจำกัดปริมาณน้ำ แต่ควรจำกัดเมื่อมีอาการบวมแล้ว และการขับปัสสาวะออกได้น้อยลงแล้วนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆยังมีคำถามอีกว่าเอ๊ะแล้วยังมีผักอะไรที่กินได้ ผลไม้อะไรที่กินได้ ยังไงก็ติดต่อมาตาม LINE ID ที่พี่เจี๊ยบให้ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ลองติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ในส่วนของสารอาหารที่พี่เจี๊ยบดูแลผู้ป่วยนั้น ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 ชนิด ตัวแรกก็จะเป็นอูมิ อูมินั้นจะเป็นสารอาหารที่ดูแลในการฟื้นฟูไต เพิ่มภูมิต้านทานปรับภูมิสมดุลเลือด ลดภาวะการอักเสบ และทำให้ไตนั้นไม่ทำงานหนักขึ้น ในขณะเดียวกันควบคู่กับการคุมอาหารก็จะดีมากนะคะ ตัวที่ 2 ได้แก่ HRT Heart เป็นสารอาหารที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของหลอดเลือดหัวใจ ควบคุมความดันโลหิตในกระแสเลือดให้เราทำให้ความดันของเรานั้นอยู่ในเกณฑ์ปกติ 2 ชนิดนี้เขาทำงานคู่กันค่ะ สนใจในการรับประทานสารอาหารและมีข้อซักถามเพิ่มเติมก็ติดต่อมาตามราย ID ข้างล่างนี้ที่พี่เจี๊ยบให้ไว้นะคะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีนะคะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ